ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้กับผม Kimura นะครับและในคลิปนี้ก็เป็น LINE Rangers episode ที่ 10 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนผมเมื่อก็เดินทางมาได้ถึง episode ที่ 10 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง episode นี้นะครับผมจะมาสุ่มทางด้านของตู้โคตรแสงนะครับที่เข้ามาใหม่ตอนต้นปีนะเป็นตู้เพิ่มโอกาสได้ตัวธาตุแสงทุกตัวนะครับยกเว้นตัวบินหรือเปล่าที่เป็นคริสต์มาสนะเข้าเกมมาวันนี้นะครับผม Surprise Login Bonus นะครับผมตั๋วกาชา2ใบแล้วก็ทางด้านของลูกแก้วนะครับลูกแก้วศักยภาพ100อันนะลูกแก้วศักยภาพที่แลกในร้านค้านะครับโอเครับไปก่อนอะไรนี่ไงตู้โคตรแสงเดี๋ยวเราไปดูตัวกันนะครับว่าเราอยากได้ตัวอะไรบ้างซึ่งรับมาก่อนนะครับ2ตั๋วมาดูในร้านค้าซิว่าผมแลกอะไรได้บ้างนะครับผมตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดเยอะอยู่นะผมว่าผมแลกกบนี่มาเลย แลกกบ8ดาวมา4ตัวเลยนะครับ ตัวละ30แล้วก็ แลกทางด้านของเขี้ยวก่อน เขี้ยวหมดเลยนะครับเขี้ยว90ชิ้น แล้วเดี๋ยวก็รอขนนกฟินิกซ์นะครับผมตอนนี้เก็บไว้ก่อน30โอเคนะครับเดี๋ยวผมพามาดูกบก่อนว่าตอนนี้มีกบเท่าไหร่นะครับกบ Ranger ธรรมดาแบบกบแดงนะครับมามี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10ตัวด้วยกันนะครับกบแดงนะแล้วก็ทางด้านของกบฟ้านะครับมีทั้งหมด11ตัวด้วยกันนะครับผมกบม่วงมี2ตัวนะก็ ตัวแสงดูซิตอนนี้ผมมีตัวทั้งหมด303ใบนะครับท่านผู้ชมโอเคครับเรามาดูตัวธาตุแสงกันดีกว่าครับว่ามีตัวอะไรที่ผมอยากได้บ้างทางด้านของบาวโสมผมมีแล้วแต่ว่าพอหนึ่งก็เป็นอะไรที่ไม่แย่นะครับถ้าได้มาก็ถือว่าดีนะแล้วก็ทางด้านของตัวรอนนักว่ายน้ำกู้ภัยนะครับก็ไม่ได้แย่เป็นตัวป่วนที่ผมว่าดีที่สุดในธาตุแสงละมั้งนะครับฟองน้ำ12วินะแล้วก็สร้างความเสียหาย 1,000% ของพลังโจมตีในพื้นที่ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ทุก10วินาทีถือว่าแรงนะครับผมเรายกเลิกอมตะลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ 50% นะครับผมมีหยุดออกปฏิบัติการหยุดต้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่เอาก็ได้มันเป็นตัวการบินนะครับ KSM เป็นตัวแทงเอาไม่เอานะไม่เอา มูลนักปั่นก็ไม่แย่นะครับผมสบู่6วิคงสามารถเหมือนไอ รอนเลยนะแต่มี reset นะครับแต่ผมมีอันเนียแล้วก็ถ้าได้รอนมาจะดีกว่านี้นะครับอันมีร่างโคลนกับคนที่พักพวกแซนลี่เด็กฝึกหัดก็เป็นตัวที่มีพรสวรรค์นะผมว่าก็ใช้ได้นะครับผมถ้าได้มาอัศวินอาจจะยังนะครับผมไกลทองก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นตัวนี้ก็ไม่ครับไม่ครับบาวร็อกนะครับผมว่าเป็นตัว ที่ดีนะเป็นตัว damage ธาตุแสงตัวเดียวเลยมั้งในนี้นะครับ โอเค แล้วก็มีตัวเก่าๆครับเก่าแก่ไม่เอานะตัวเก่าแก่เนี่ย มาดูกันว่าคลิปนี้ผมจะสุ่มกี่ตัวนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ5ตัวแรกนะครับเราอยากได้อยู่4ตัวเนาะมูลนักปั่นแล้วก็ทางด้านของรอนนะครับบาวโสมบาวร็อกนั่นเองโอเคไปเลยครับผม20ตัวแรกฮะ5ตัวแรกเลยครับยกเลิก3ครั้งครับกดตกลงไปเลยไม่รอแอนิเมชั่นด้วยครับ ลูกเสือเมรี่1ครั้งแล้วนะครับครั้งที่2ครับ ปึ๊บ โอ้โหบาวร็อกได้ไหมเอาครูฝึกมาทำไมยังมีผมร็อกเหมือนกันด้วยไปครับครั้งที่3ครับ พัว แบตเตอร์เบอร์3บลาว ไว้ก่อนเลยรอบที่4ครับไปเลยครับ หัวกะลาสีเรือฮันเตอร์รอบที่5ครับ แชมเปญโอ้โหทำไมไม่ออกอะ รอบที่6ครับปึ๊บถ้า10รอบไม่ออกนี่แปลกๆกันนะ รอบที่7ครับท่านผู้ชม รอบที่8ครับไปครับไปเร็วๆเลยโอ้โห รอบที่9ครับ ทำไมมันไม่ออกเลยเนี่ย รอบที่10ผมว่า rate มันแปลกๆนะ ขอดู rate หน่อย ตัวละ 0.3 นะครับ ไอตัวอื่นอะไอตัว8ดาวนี่ 0.1 ทำไมมันออกง่ายจังอะ ไอตัว 0.1 เนี่ยออกง่ายเหลือเกิน ไปครับอีก5ตัวครับ รอบที่11ก็ยังไม่ออกนะท่านผู้ชม รอบที่12ครับ มูลนักปั่นออกมาแล้วครับ1ตัวก็เป็นตัวที่ อยากได้แต่ก็ไม่ได้สุดขนาดนะครับโอเคอย่างนั้นก็ได้นะครับ1ตัวนะครับรอบที่เท่าไหร่แล้ว11หรือเปล่า ไปครับรอบที่ไม่ต้องครับละสุ่มๆไปก่อน สถานีรถเข็นเด็กน้อยนะครับ ว้าว ว้าวผมอาจจะสุ่มครึ่งๆไม่แสงมืดอย่างละครึ่ง ว้าวไม่ออกเลยว้าวรถเข็นเด็กน้อยรอบที่ล้านนะครับ ไม่ฉีเจสสิก้านะครับไปครับ เอ็ดเวิร์ดรอบที่2 2ตัวติด เดนเนียลทำไมมันออกอย่างเงี้ยเกลือเกินพวกนี้เล่นน้ำบูจะลอง บาวเทพประยุทธ์ เดี๋ยวกันผมมาตั้งสติใหม่ครับซื้อแป๊บซื้อตั๋วแป๊บ มันตัวโคตรแสงออกยากขนาดนี้เหรอท่านผู้ชม ผมว่า rate มันก็ buff เยอะนะ ไปครับ ไปใหม่ครับปึ๊บโหนี่แม่มดน้อย ขออีกตัวได้ไหมแสงอะขออีกตัวได้ไหม ออกเถอะอีกตัวนึง ขอตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวเก่าๆอะ โอ้โห โอ้โหเจสสิก้า ไม่ออกเลยครับตัวแสง ฟองสบู่ครับ พเนจรเนี่ยผมสุ่มไปอีกอะ ดูซิมันจะออกให้ผมไหม เจสสิก้าออกมาไว้อะไรออกมาทำไมอะ ตัวมันเก่ามากนะครับมันเล่นไม่ได้แล้วนะครับยุคนี้ ไปครับ โรบินฮูดครับ เจสสิก้าเอเจนต์แดง ผมอยากได้นะเนี่ยตัวห้าแสงเอาจริงๆมูลนักข่าว ผมสุ่มอีกสุ่มเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวตู้มืดค่อยว่ากันใหม่ ฮิเมะ นักบอลอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โหเกินไปครับเกินไป โอ้โหไม่ออกจริงดิ มูลนักปั่นตัวเดียวหรอที่ใช้ได้ โอ้คือครับทุกคนเดี๋ยวผมสุ่มเร็วหนาดปลอบใจตัวเองกันขอกบฟ้ากับม่วงได้กบฟ้าก็ยังดี โอ้มันเกลือแปลกๆได้ป่ะเนี่ย เราสุ่มหมดหน้าตักเลยไหม อ่ะลองดูครับ ตู้มืดก็ ยังไม่ต้องเอาก็ได้ครับตอนนี้ไม่มีตัวปั้นหรอก โอ้โห อือหือ ตู้โอกาสแสงจริงไหมเนี่ย rate อะไรอะท่านผู้ชม โอ้โห8ตัวครับ ชุดดำอีกแล้วครับ เจสสิก้าปาเตส เซนลี่แมวกวักจบเลยครับ ไม่มาเลยครับท่านผู้ชม มาอยู่2ตัวตัวแสงครับ ทั้งหมดกี่รูบี้เอ้ยทั้งหมดกี่ตั๋ว300กว่าตั๋วได้ ไม่มาเลยครับ ดูดิท่านผู้ชม กูได้แต่อะไรเกลือๆรู้สึกเสียใจ เป็นอย่างมาก มี ตัวแสงนะครับได้มาอยู่2ตัวครับทางด้านของมูล เป็นตัวป่วนด้วยนะไม่ได้ตัว damage เลยเจสสิก้า damage แหละ แต่ว่ากากตัวไม่มี9ดาวนะครับอันไหนๆก็ได้มาแล้วปั้นสักหน่อยแล้วกัน ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีตัวอะไรเล่นจริงๆผมจะปั้นตัวนี้ มาเล่นนะท่านผู้ชม ไม่ออกเลย300ตัวนะครับ ยากมาก เดี๋ยวตู้มืดนี่ต้องใช้รูบี้สุ่มบ้างปะเนี่ยสัก300บี้อะไรเงี้ยความมันไม่ออกเหมือนกันนะ รอโอกาสที่มันดีๆกว่านี้ไหมตู้เพิ่มโอกาสมันแบบ อย่างเกลือเหมือนแค่เอาตัวแสงมายัดรวมกับ ranger ธรรมดาทั่วไปนะ มันไม่ได้ buff ให้มันโอกาสออกเยอะกว่านี้นะครับท่านผู้ชม มีเพิ่มระยะโจมตี 15% เพิ่มทำไมอ่ะ มูลนักปั่นนะเขาใช้กันอยู่มั้ง นะครับเขาตำนานนะ ใช้ฟองสบู่ครอบ6วิท่านผู้ชมเทียบนะ6วิกับ12วิอ่ะ รอน12ไอตัวนี้6เนี่ย รอน12วิโอ้โหต่างกันเยอะนะ อ่ะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราใส่ ในทีมนิดนึง ตัวแสงครับ ใส่ไป อ่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ผมรู้สึกว่าเป็นคลิปที่เกลือที่สุดตั้งแต่รหัสนี้เคยสุ่มมานะ ขนาดรอบของไอ โสมกับไอ ช้างนี่ออกอย่างง่ายอ่ะก็คือมาออกยากรอบนี้แทน ได้เจสสิก้าดอกไม้ไว้อะไรนะครับก็ skill มันจริงแล้วโหดนะถ้ามันเป็นร่าง9ดาวได้ก็คือเป็นตัวที่ดีเลยนะครับ ลดอัตราหลบทักษะศัตรู60ยกเลิกภาวะ5วินะอมตะ5วิความเสียหาย 3,600 นะถ้าใส่เกียร์อีกก็ 4,000 ได้ 5,000 ได้อ่ะ อันนี้ก็ทาง buff โล่นะครับยกเลิกผลลัพธ์ต่อเนื่องอ่ะพูดไม่ชัดอีกแล้ว ก็นะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรละ มาโชว์ความเกลือให้ทุกคนดูนะครับ ตั๋วหมดเลยอ่ะผมสุ่มหมดตู้เลยแทนที่ผมจะสุ่มครึ่งๆนะผมสุ่มทีเดียวหมดเลยอ่ะเดี๋ยวผมมาสุ่มกบอีกสักรอบแล้วกันนะครับผม ขอกบม่วงฟ้าแค่นั้นเลย สวยครับกบม่วงครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคิมุระ สวัสดีครับ